ขอนำเข้าเล่าเรื่องหลวงปู่มั่นให้ทุกท่านได้ฟังเพื่อยังกุศล น้อมฟังไว้เถิดนาโอสาธุชนจะเกิดมหามงคลล้นมากมีหลวงปู่มั่นท่านเกิดบ้านคำบงดังประวัติจัดนำลง ช่วยบ่งชี้อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นบุตรคนหัวปี ของนางจันบิดาท่านนั้นชื่อ ว่าคำดวงจำใส่สวงแน่วแน่ ไม่แปรผันนามสกุลแก่นแก้วจงรู้กันมีหลักฐานยืนยัน ไม่พันแปรวันที่20 มกราลืมตาดูโลก2413ตามกาลโยกเวียนตามกระแส วันพฤหัสเดือนยี่ปีมะแม่พี่น้องรวมดวงแดนั้น9 คนท่านเข้มแข็งยิ่งล้ำประจำนิสัยเฉลียวฉลาดว่องไว ไม่สับสน ร่างเล็กผิวขาวแดงแกร่งในตน เรียบร้อยและอดทน เป็นคนดี อายุ15บรรพชาเป็นสามเณรสำนักคำบงไม่เบี่ยงเบนร่มเย็นสุขีเรียนธรรมะสูตรต่างๆตามคัมภีร์รู้รวดเร็วเพราะมี ความตั้งใจ พอบรรพชามาได้เพียง2 ปีจำใจจรจากกุฎี ที่เคยอาศัยบิดามาขอร้องต้องสึกไป ทั้งที่ใจไม่อยากสึกนึกคำหนึ่งสึกแต่กายส่วนใจ ไม่อยากสึก ยังคงนึกเสียได้ใฝ่ใจถึงเพศพรหมจรรย์บรรพชิต ยังติดตรึง ให้คะนึงแย้มเยือนไม่เลือนลาพออายุ22เฝ้าตรองตรึกศรัทธาอ้วนหวนผนึกแน่นหนักหนาเข้ากราบเท้าทั้งบิดรและมารดาขอบวชตามศรัทธา ที่เต็มสวงทั้งสองท่านปราณี ยินดียิ่งช่วยจัดการทุกสิ่ง จนลุล่วงทั้งอัฐบริขารการทั้งปวงไม่เกาะเกี่ยวเหนียวหน่วงให้สวงพะวง 12 มิถุนายน 2436 บุญแผ่ปกอกปลื้มไม่ลืมลง เอสาหังดังตั้งเจตสำเร็จลง ครองภากาสาวพัดตรงทรงศีลา บวชที่โบสถ์วัดสีทองในเมืองอุบล มอบกายถวายตน สืบศาสนา ท่านพระอริยกวี เป็นอุปชา ท่านพระครูศรีธาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ท่านพระครูประจักษ์ อุบลคุณ อีกองค์หนึ่งซึ่งเกื้อกูล หนุนประสานรับเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้ฉายานามท่านภูริทัต โต
พยายามหาปลูกต้นไม้ตามพุทธประวัติ เขาก็เคย
นั่นแหละ ที่ไปถวาย